ลูกก็ไงไหนพระเอว
อ่าเพื่อนๆผมแกะแล้วไม่สำเร็จมาให้คุณพี่ช่างมาซ่อมมาเพื่อนๆดูดูดูฮะนี่มันปรับตรงนี้นะครับนี่ปรับตรงนี้นะต้องแกะตรงนี้ออกนะมันติดกับโซ่นะนะซูซูกิมันมันทำอะไรแบบ
มันนั่นเหลียงไหน
ยากยากนะเพื่อนนี่มันปรับตรงนี้นะนี่ มันน้ำมันมันไหลออกเยอะนะเพื่อนๆมันเป็นควันทีนี้คุณพี่ก็ ปรับเข็มให้ลงนะครับเนี่ยมันมี มีน็อตเบอร์อะไรอะพี่ว่าเบอร์สิบสองนะครับนี่ นี่นะเพื่อนนะเพื่อนนะเดี๋ยวให้พี่สตาร์ทดูนะ พี่กำลังไล่สายอยู่ เออเพื่อนๆมันโหวิซูซูกิเล่นเล่นไอ้ผมหน้ามืดเลยนะผมว่าสายมันมาตรงนี้นะเพื่อนๆนี่สายมันมาตรงนี้ตรงนี้นะ เออ นี่สายถังนี่มาตรงนี้ เข้าไป
มันกูเป็นแต่
กูเก่ง
โอ้ เดี๋ยวก็
หัว แต่หัว
อ่าพี่ปรับแล้วก็น่าจะสำเร็จนะผมเดี๋ยวขอใส่เป็นตาสักครู่
เก่งได้
แต่มันของเราเนี่ยกู
ว่ามันเป็นยังไง
เออ
แบบ กูกูแน่เหมือนกันนะมันแล้วนะ
เออพอ
แน่เหมือนกัน
พอเมียเป็นเปิดกระเป๋าสตางค์ก็
เออ
เป็นละเป็นละเป็นละ
มันกูแต่อยู่เพราะว่ามานี่มัน ไปอยู่ปุ่นมัน
อ่าเพื่อนมันต้องเอาเนาะเอา
มันทุกขีดมดเนี่ยมันขายมันเปิดร้านขายของเนี่ย
เออ
ส่งแมวส่งแก้วแมวแมวไปเจอมันหมด
อ่ามันต้องแกะฝาอีกเพื่อนๆดูแกะฝาอีกข้างในนะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาจะไปเปิดพละมันได้จะเป็นม่อนละ
เออมันต้องตอกนี่ออกนะเพื่อนดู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 
มันเอาตังค์เขาเนี่ยมาเจอ
มันไม่หมูนะ
มาเจอรถเดี๋ยวมาโถรถดำนี่หมด
เออ
มานี่ ลูกมันก็ได้ทำงานนั้นเป็นช่างอบต มันก็รับเหมาได้สักบ้า
เออ
อัน เออมันตรงนี้ออกเพื่อนๆโอ้มันมันอยู่ในมันอยู่ในนู่นเพื่อนๆ
แกหัว
บัวก็
มันอยู่ข้างในนู่น
แก
แกใส่ขี้หัวมันได้นักน้อย
นะเพื่อนนะ เอาตอกน็อตออกนะครับไม่ตอกก็ไม่ได้นะผมว่านะ
น้อยก็ได้ เนี่ยเนาะได้ได้สองก้อนนะว่ะ
มันก็ดีนะแต่บอกเป็นหยังมันก็แล้วก็บอกว่าแต่คะแนนจะไปใส่นักล่ำ
อืม
น้อยไหวนึกกึ่งตกกึ่งเนี่ยเรื่องเนี่ยมันชื่อเนี่ย นี่แกจะได้ขี้มัวผมเนี่ยไอ้น่ะ
เดี๋ยวแกเบิ้ง
อืมแกไปทั้งนั้น
โอ้ยากอยู่เพื่อนๆยากอยู่
เบิ่งหาซื้อไหนก็ได้บัว
เออ
ยากอยู่ไม่ง่ายครับไม่ง่าย เดี๋ยวดูกันต่อไป นี่ แค่ปรับน้ำมันสองทีนะเพื่อนๆดู มันไม่ได้ง่ายนะ นั่นนั่นนั่น
มันต้องเจ๊ออกหน่อยเนาะมันยังไงนะ
เออ มันซ่อนอยู่ข้างในเพื่อนๆดูดูดู อ่าตอกแล้วยังไม่ออกนะเพื่อน นั่นนั่น เห็นไหมเพื่อนๆอ๋อออกแล้วเพื่อนออกแล้วดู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 โอ้โห เดี๋ยวจะโดน เดี๋ยวจะโดนทำลายแล้วน็อตตัวนั้นนะ นั่นแต่เคาะให้มัน เอาเรียกเอาเอาขี้โคลนมาออกกันครับ ตาตัวเพื่อน ดูสิครับ มันยังออกไปได้อยู่นั่นนะ เดี๋ยวคุณพี่ก็หาละหาวิธีละ ดูมันจะมีปั๊มอยู่ด้านในนะครับ มันเวลาเราดึงป๊บมันจะขึ้นมานะเนี่ยเห็นไหมเพื่อนเห็นไหมมันกระดิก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 นั่นแหละ อ่าอยู่ข้างในนั่นแหละนั่นแหละเพื่อนๆดูข้างในนั่น ว่าคุณพี่ก็จะต้องเอาน็อตตัวนั้นออกให้ได้นะครับถ้าออกไม่ได้มันก็ทำอะไรไม่ได้ อ่าเคาะให้มันกระเทือนนะครับ
โอ้ยไม่ออก
โอ้ยเพื่อนๆมันไม่ออกเพื่อนๆตายแล้วนะของงานนี้นะ
รถไอ้ บังคับเกี่ยวข้อท่า
โอ้ยตายแล้ว ผมจึงตอกว่าน่าจะออกนะเพื่อนๆเดี๋ยวพี่ก็ให้เคาะมันก่อนไม่แน่ไม่แน่ไม่ออกจะได้ มันไม่แน่เพื่อนเดี๋ยวจะออกมา โอ้ย ผมว่า แย่เลยเพื่อนๆ แต่ก็ยังไงก็ออกให้ได้ครับเพราะว่า ออกไม่ได้ก็มันก็ มันก็ปรับไม่ได้ ตอกให้รูมันแน่นนะเพื่อน <laughs> เทคนิคในการตอกรู ให้หัวน็อตมันแน่น ไอ้แน่ โอ้ หมดปัญญาแล้วเพื่อนๆ คงจะไม่ใช้เครื่องเชื่อมนะเพื่อนๆแค่เครื่องเชื่อมนี่หัวน็อตไปแน่
อ้ายไม่ออก
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะช่วยพี่ครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ
สกัดไป